เฮ้ย ที่หนึ่งเว้ย
จูนท่องบทยัง
ที่สี่เลย
ท่องบทยัง
ไม่ท่อง
ทำไมไม่ท่อง
มีอะไรบ้าง
แล้วทำไมถึงเป็นคนเงี้ย
ท่องให้ฟังหน่อยดิ
อะไร
ไปไม่เป็นเลย
เล่นด้วยความเข้าใจ
แล้วนิมท่องยัง
มา
โหลดโหลด
ไหนพูดดิ
เกมโหลดเกม
เป็นแก๊งเกมมากอ่ะ
อุ้ย
แต่เกมนี้สร้างเพื่อนเลย
จริงเหรอวะ
หรือเปล่าวะ
ตาย
บอกให้ท่องบทก็ไม่ยอมท่อง เล่นแต่เกม เล่นคนเดียวไม่พอชวนพรรคพวกเล่นแล้วตอนเนี้ย เล่นกันหมดทั้งวง นี่ก็เล่น
ไม่ใช่อะพี่หวาน ลุกไปนะเนี่ยเนี่ย
ไปไหนลูกไปไหน
พี่หนิงอยู่ไหนจริงๆของอยู่นี่นะ
โดน
ตอนแรก
เจ็บนะ
อาย อดเลย
คิดท่องบทยัง
คิดทั้งหมดยัง
อะไรนะครับ
ทั้งหมดยัง
รุ่นพี่ผมสอนว่าให้ทำความเข้าใจพอครับ
นั่นไง
แล้วเมื่อเช้าเข้าใจเปล่า
กูกูเนี่ยกูเนี่ยแหละโดนด่า
เกมไอเด็กติดเกมไอเด็กติดเกมผมคืออะไร
เนี่ยคนเนี้ยไม่ได้ไม่มีโทรศัพท์เฉยๆถ้ามีแล้วไม่เหลือ
ไปไปบอกเขา
ตอนเนี้ยได้ทำไมไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
ไปฝากไว้ครับ
อ๋อ
ขยันท่องบทอ่านบทครับ
แล้วจำได้ไหม
นะครับ เจพูดผิดพูดหมายได้น้องพี่
ชนะพอดีเลยอ่ะ
ที่สองว่ะ
เล่นด้วยดิ
ขอโทษทีครับ
เซ็งว่ะที่สี่เลย
อะไรวะ
เหมือนจำบทได้ยังอ่ะ
ครับผมไม่มีเข้าครับผมเลยนั่งเล่นนะผมมีเข้านี่ผมไม่เล่นหรอกเลย
เล่นเกมอื่น
เออเล่นเกมอื่น
คือวันนี้มาเฉยๆไม่ได้ถ่ายใช่ป่ะ
ได้ถ่ายแต่ฉากต่อไปไม่มีครับ
อ๋อ
เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน
ทำไมหรอทำอะไร
เออเน็ตไม่ค่อยดีเลย